สีน้ำคือแบบเราไม่เคยเห็นเป็นสีเขียวมรกตเลยนะทุกคนดูดิซากุระเนี่ยบานเต็มที่แล้วก็เริ่มร่วงนิดๆนะ
สวยเนาะ
ถนนก็เลยกลายเป็นสีชมพูด้วยนั่นเองนะคะ
โอ้
สวยมากเลยค่ะ
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金UD はいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาเที่ยว
はい。
ชนบทญี่ปุ่
โอ้สวยมาก
นทั้งหมด2วัน1คืนกันเลยนะคะ ชนบทในครั้งนี้นั่นก็คือจังหวัดกุนมะ
群馬
บ้านเกิดของมิจินั่นเอง
バン見てね。
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า
สวยมาก
ชนบทญี่ปุ่นจะมีที่เที่ยวอะไรบ้าง
よ。
โอ้ซากุระใกล้มาก
โอ้ 桜買います。
เลยไม่ได้บอกชื่อเลยเนาะ <laughs> ที่นี่มีชื่อว่าอากากินัมเมงเซมบงซากุระนั่นเองนะคะแล้วดูดิ
はいよ。
ซากุระเยอะมากแล้วดอกไม้สีเหลืองที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้มีชื่อว่านาโนฮานะ โอ้ ช่วงสงกรานต์นี่คือจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลย อลังการมากเลยอ่ะ
ですよ。
โอ้สวยมากเลยเนาะ
สวยมากอากาศดีด้วย
อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน วันนี้แล้วทุกคนดูซากุระแบบนี้นะ เราสามารถที่จะนั่งทำฮานามิได้ด้วย
花見ね。
ฮานามิก็คือการนั่งกินขนมกินข้าว นั่งดื่มใต้ต้นซากุระจะเรียกว่าฮานามินั่นเองนะคะ
そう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 。
แล้วได้บรรยากาศแบบนี้ สงกรานต์ประเทศไทยร้อนๆใครแบบไม่อยากเล่นสงกรานต์มาญี่ปุ่นช่วงสงกรานต์นะคะ แล้วมาที่กุนมะ
群馬ね。
สวยมาก
สวยมาก
ส่วนถนนเส้นนี้ที่เรากำลังเดินกันอยู่นะคะ ปกติเนี่ยรถเขาจะวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงซากุระเขาก็เลยไม่ให้รถวิ่งผ่านแล้วนี่ดูดิ สวยมาก ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ซากุระเนี่ยบานเต็มที่แล้วก็เริ่มร่วงนิดๆนะ ถนนก็เลยกลายเป็นสีชมพูด้วยนั่นเองนะคะ น่ารักมากเลยอะ คือซากุระเนี่ยเขาไม่ได้มีทั้งปีเนาะ คราวนี้เวลาที่มีดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของกินด้วยเราก็สามารถที่จะซื้อของกินที่นี่แล้วก็นั่งกินในสวนได้ด้วย
花見。
โอ้ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฮานามินั่นเองนะคะ ทุกคนดูและเทมปุระน่ากินมาก กุ้งตัวใหญ่มาก <laughs> ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ เป็นร้านที่แบบว่า คุณลุงคุณป้าแบบว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเขาเปิดแล้วคราวนี้เนี่ย รสชาติดีด้วยนะ รีวิวก็คือดีมาก เป็นระหว่างทางที่เรากำลังจะไปเที่ยวเนี่ยแหละ เราก็สามารถที่จะแวะกินได้ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราจะต้องขับรถอีกประมาณ2ชั่วโมงเพื่อที่จะต้องมุ่งหน้าไปคุซัตสึนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาถึงคุซัตสึเป็นที่เรียบร้อยเป็นไง
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูในเมืองคุซัตสึกันเลยดีกว่า ที่ทุกคนเห็นนี่คือเป็นองเซ็นทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายูบาตาเกะ นั่นเองยูบาตาเกะแล้วก็โรงแรมของเราในวันนี้ อันนี้เลย สามารถมองเห็นยูบาตาเกะได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย อุ๊ยนี่องเซ็นเหรอไม่ใช่
温泉
ทุกคนแล้วดูอองเซ็นนะด้วยความที่แบบเขาเป็นเมืองอองเซ็นนะเนาะอองเซ็นก็คือเต็มเมืองดูจ้ะ
อันนี้ดื่มไม่ได้นะ
อันนี้ดื่มไม่ได้แต่ว่าสามารถ
ล้างมือเฉยๆ
ล้างมือได้นั่นเองนะคะ
โอ้ อุ่นมาก
อุ่นด้วย
โอ้あったか
คุซัตสึอองเซ็นเนี่ยเขาเป็นเมืองที่อองเซ็นดังเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ด้วยความที่มีอองเซ็นเนี่ยเยอะออกมาเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง1 นาทีเนี่ยมีอองเซ็นผุดออกมาถึง 32,000 ลิตร เยอะมากนะแม่จิ
ว้าวเยอะ32,000ลิตร
โอ้เยอะมากเลยภายในแค่นาทีเดียวออกมาได้ขนาดนี้เขาก็เลยได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นเมืองที่องเซ็นมีคุณภาพนั่นเองนะคะองเซ็นที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเห็นมาขาวๆนี่คือเป็นองเซ็นแล้วก็เป็นแร่ธาตุเพราะฉะนั้นใครได้ลงไปแช่แล้วเนี่ยผิวก็จะดีอย่างนี้ด้วยนั่นเองโหดีมาก มีเสียงเพลงด้วย
ね、ハーモンや
อ๋อ
うん。
เสียงนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงมาติ้งดิ้งนี่คือ5 โมงเย็นเขาก็จะมีเสียง
เพลงนี้เป็น นั่นแหละของเมืองใช่
เป็นเพลงของเมืองนี้เหรออ๋อเหรอ เออ น่ารักดี แล้วพอเวลาเราเดินไปใช่ป่ะ ในตัวเมืองของคุซัตสึอองเซ็นเนี่ย ก็จะมีอองเซ็นที่สามารถได้เข้าฟรีเยอะมาก
ね
อย่างเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นห้องแช่อองเซ็นใช่ไหมแบบลงไปแช่เลย แต่พอมาตรงนี้ นี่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 
อาชี
อันนี้เป็นแบบว่าแช่เท้า แช่อองเซ็นเท้านั่นเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาชิยุ ก็สามารถที่จะแช่ได้ฟรีเช่นเดียวกัน นี่นะคะคือร้านจริงๆเขาเป็นร้านขายไข่ ซึ่งไข่เขาแบบดีมากแล้วคราวนี้ แต่เขาไม่ได้ดังจากร้านขายไข่เขาดัง <laughs> พุดดิ้ง
พุดดิ้ง
แล้วก็ดังไอติม แต่จริงๆจะต้องเป็นไอศกรีมไข่แต่ไข่หมดอ่ะ แล้วครั้งที่แล้วตอนที่เรามานะพุดดิ้งหมด
โอ้
ครั้งนี้เราก็เลยจะต้องแบบมากินเพราะดังมาก เป็นไงบ้าง อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
すっげえうまいこれ
อืมอร่อย
ใช่ไหม
หอมมาก
ใจนมของ Gunma
อ๋อใช้นมของกุนมะด้วยนั่นเองนะคะลองมากินเลย เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยนะ
แล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไข่คืออันนั้นก็คืออร่อยไปอีกแบบ
ไข่ก็อร่อยนะ
ถ้ามีสองแบบแนะนำให้กินสองอัน
ใน
อ๋อทุกคนเมื่อกี้นะคะไปแช่ออนเซ็นมาเรียบร้อยเพราะว่าโรงแรมของเรามีออนเซ็นด้วยแล้วก็ตอนกลางคืนตรงยูบาทาเกะนะคะที่เราพาไปกลางวันใช่ปะกลางคืนเขามีการเปิดไฟด้วย
นะ หน้าโรงแรมนะสวยมาก
หน้าโรงแรม สวยมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ไปกินอาหารค่ำของโรงแรมมาเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารก็คืออร่อยนะ
อร่อย
มีหลากหลายให้เราเลือกมากด้วยสำหรับโปรแกรมวันนี้ก็คือมีเท่านี้แล้วก็นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยก็คือไปแช่ออนเซ็นของโรงแรมมาแล้วแหละจริงๆอยากถ่ายให้ดูมากเลยนะแต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่าเป็นออนเซ็นรวมเนาะไม่สิเนาะ
เยอะมากด้วย ก็
แช่ออนเซ็นมาแล้วออนเซ็นของที่คุซัตสึเนี่ยเป็นออนเซ็นดีมากนั่นเองนะผิวก็จะดีด้วยแต่ว่าหลังจากแช่ออนเซ็นทุกครั้งอย่าลืมทาครีมทาโลชั่นด้วยนะคะเดี๋ยวทาครีมเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวต้องนอนเอ้ยเดี๋ยวลืม
อันนี้ด้วย
กินวิตามินด้วยสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะมิจิ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีเที่ยวอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ขอตัว กินวิตามินนอนก่อนเอสมี วันนี้อากาศดีมากจากห้องเรานะมองไปเนี่ยบนภูเขานะสามารถจะมองเห็นหิมะได้อยู่เลยนะวันนี้กิ๊กมาแบบหน้าสดเลยเพราะหลายคนแบบเอ้ยอยากเห็นตอนกิ๊กหน้าสดบ้างเป็นไงคะเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งตัวไปพร้อมๆกันเลยนี่ตอนนี้นะคะกิ๊กกำลังใช้เซรั่มของตัวนี้อยู่ชาเมล่าพายเซรั่มนั่นเองนะคะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นแต่ว่าซึมไวมากเลยทุกคนเวลาใช้แล้วคือแบบนี่เดี๋ยวให้ดู หน้าแบบ เงามากคือแบบหน้าอิ่มน้ำอ่ะเป็นคนแบบคือถ้าใครเห็นแล้วก็จะชอบบอกว่าโหดูทำไมหน้าเงาจังดูผิวสุขภาพดีก็คือตัวนี้เนี่ยแหละแต่สังเกตไหมว่าหน้ากิ๊กเนี่ยจะมีแบบจุดดำๆเนาะเพราะว่ากิ๊กเนี่ยเป็นคนที่มีกระนั่นเองนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเห็นมีแบบนี้นะเมื่อก่อนนะกระชัดกว่านี้อีกนะแต่พอใช้แล้วรู้สึกว่ามันจางลงจริงๆทุกคนก็เลยแบบชอบมากประทับใจมากกิ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์หรือว่าจะต้องราคาถูกราคาแพงสนใจแค่ว่าถ้าใช้แล้วดีกิ๊กก็จะใช้ก็คือพอใช้แล้วกิ๊กไม่แพ้เห็นป่ะรอยแดงๆอะไรเงี้ยคือกิ๊กเคยแพ้มาเยอะมากใครมีปัญหาเกี่ยวกับกระหรือว่าหน้าแบบไม่เงาหน้าแห้งอะไรเงี้ยกิ๊กแนะนำตัวนี้เลยนะชาเมล่าพายเซรั่มนะคะส่วนเมื่อคืนนี่ กิ๊กกินตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่มีชื่อว่าเบลล่าลิส
และตัวนี้นะคะทำมาจากสารสกัดจากน้ำมันสกัดเย็นถึง 8 ชนิด
ตัวนี้เนี่ยกิ๊กจะกินตอนท้องว่างกิ๊กแนะนำว่าเป็นตอนแบบ ก่อนนอนจะดีกว่าก่อนนอนปุ๊บเนี่ยกินไปเลย2เม็ดอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองกินกันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงผิวด้วยช่วยบำรุงผมด้วยและที่สำคัญก็คือช่วยบำรุงเกี่ยวกับพวกข้อต่ออะไรเงี้ยกิ๊กก็30กว่าแล้วเนาะก็เมื่อก่อนนี่คือกอบแก๊บมากแต่หลังๆที่กินมาก็คือรู้สึกว่าเสียงกอบแก๊บตรงข้อกระดูกอะไรเงี้ยก็คือหายไปก็เลยประทับใจแล้วให้มิจิกินมิจิ เมื่อคืนกินอาหารเสริมเป็นไงดีไหม
โอ้นอนหลับสบายมาก
นอนหลับสบายมาก นี่คือกิ๊กกับมิจิเรากินมากันประมาณ 3 กระปุกแล้วนะ นี่ประมาณกระปุกที่ 3 นะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจก็เลยอยากที่จะมาบอกกัน เพราะว่าหลายๆคนถามว่าเอ้ยกิ๊กกินอะไร เพราะปกติกิ๊กไม่เคยแนะนำอะไรแบบนี้เลย ก็เลยนี่วันนี้เอามาบอกกันเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้เดี๋ยวกิ๊กทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน ที่นี่คือยัมบะดำหรือว่าเขื่อนยัมบะนั่นเอง อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่มาก แต่ว่าเพิ่งใหม่เลยนะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย ใช้ระยะเวลาในการทำเพียง 5 ปีเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเดินนี่ชมวิวตรงนี้ก็ได้ แบบนี้ หรือว่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ไปดูวิวจากด้านบนก็ได้ สวยมากเหมือนกัน แล้วทุกคนดูดิ น้ำใสมาก
น้ำใสนะ
สีน้ำคือแบบเราไม่เคยเห็นสีน้ำแบบดู
สวยนะ
เป็นสีเขียวมรกตเลยนะทุกคนดูดิ โอ้แล้ววันนี้คืออากาศดีมากเลยนะ
อากาศดีมาก
แดดดีมากโหแต่ทุกคนดูหน้ากิ๊กกับหน้ามิจิ เงาไหม อันนี้เป็นเพราะว่าเราใช้เซรั่มนะมิจิเนาะ
เน่
พอทาแล้วหน้าก็จะเงาแบบนี้นะคะ <laughs> ยิ่งเจอแดดนี่คือหน้าเงามากเลยอะ แล้วเขื่อนเก็บน้ำอันนี้นะคะ มีประโยชน์มากก็คือตั้งแต่ที่เขาสร้างเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วมที่โตเกียวได้ด้วย
เน่ そう
แล้วมีตรงนู้นด้วย สามารถที่จะเดินได้ด้วยนะคะ
A cold inside tore my mind, stole my peace. I prayed for ease but feared.
แล้วตรงนี้ชื่อว่าอะไรมิจิ
岩井親水公園。
ใช่ก็คือเป็นสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ จะมีแม่น้ำตัดตรงกลางด้วย แต่ถ้าใครมาช่วงซากุระกิ๊กแนะนำช่วงเมษาเพราะวันนี้เป็นวันสงกรานต์พอดีเลย
ね。
ก็จะเจอกับซากุระแบบนี้ แล้วก็จะมีดอกไม้สีเหลืองที่มีชื่อว่าซุยเซงนั่นเองนะคะ
สวยมาก
คือจะเป็นทุ่งสีเหลืองข้างหลัง background เป็นซากุระเลย แนะนำให้มาเลยค่ะทุกคน และนี่คือแผนเที่ยวทั้งหมด 2 วัน 1 คืนในชนบทญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
นั่นคือ
ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปเที่ยวก่อนสวยมาก
สวยมาก